กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับพบกับผมช่อง Mix Survey กันอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gastopup ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข UID และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย สนใจ add LINE เพื่อใช้บริการได้ที่ @gastopup อย่าลืม add ด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gastopup ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุยก็สวัสดีผู้เล่นชาว Arena ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง Mix Survey กันอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ย พวกผมเนี่ยก็จะไป map เหมืองปิดกั้นนะครับ หรือว่าพื้นที่ล็อกดาวน์นั่นเองนะ ซึ่งซีซั่น6เนี่ย map เหมืองพื้นที่ล็อกดาวน์เนี่ยก็ได้เข้ามาให้ทุกคนได้ขับรถเที่ยวชมวิวกันแล้วนะครับ
เนี่ยคนดูเหรอ
map เนี่ยโคตรใหญ่เลยครับทุกคนและเราเนี่ยจะไปหาของแดงกันนะครับ เราจะไปหาของแดงกันว่า เราจะได้หรือเปล่าของแดงอันใหม่อันเท่าไหร่วะร้านเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะทุกคนใครได้แล้วบ้างครับช่วยมาคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันใครที่ได้เนี่ยก็คงจะโชคดีมากเลยนะครับทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยเราก็ได้อยู่กับพี่แบงค์นะพี่แบงค์เนี่ยแกซื้อกุญแจมาหมดไปหลายล้านเหมือนกันนะแกก็บอกว่าอยากจะไปขับรถเปิดเซฟแต่ก็อาจจะเปิดไม่หมดนะครับทุกคนเพราะว่า
ล่าของแดง ตรงไหนกันเนี่ย ไม่เห็นเหมือน
map มันกว้างและก็คลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนไปดูนะว่าเราเนี่ยจะได้ของแดงกันหรือเปล่านะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับไป
มันดัก
อะไรพี่
เดี๋ยวที่ safe hotel ตรงนี้ใช่ป่ะที่มันมีสอง
ใช่ใช่ อ๋ออ๋ออ๋อ รถมันติดพี่แบงค์
อะไรอะ
โว้ยเอ้ย
เปิดไหม เปิดเด้ ฟังเก่งฟังใช่
ปัญหาเลยครับตอนนี้รถติดเข่าครับติดบั๊ก
ไม่เด้งหรอก
มันไม่เหมือนแบบพีอ่ะ
ทำไงล่ะครับเดี๋ยวนี้เดินสิครับทุกคน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ โดดฆ่าตัวตายได้เลยไหม เฮ้ยดอกตกของเราอ่ะ
อ๋อสวยเลย
หรือจะดักคนดีวะ เปิดเสร็จแล้วก็ปิดไว้นะ
ได้อีกหนึ่งวิธีนะครับการทำให้ AirDrop เนี่ยลงเร็วนะครับก็คือการยิงล่มนั่นเองนะครับแล้วก็มันเนี่ยจะลงมาแบบรวดเร็วเลยครับทุกคนแต่ AirDrop ลูกนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เปิดนะให้น้องตินกับพี่แบงค์เนี่ยเปิดไปนะครับและก็ไม่มีใครมานะเราว่า
อยากลองโดนในดอก นะครับ
จะดักคนที่ว่ามาเปิด AirDrop หน่อยแต่ไม่มีใครเพราะฉะนั้นเราตัดกันไปเลยดีกว่านะครับทุกคน
ตรงนี้มีรถอยู่
เครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องสแกนนะครับ ก็คือว่ามันจะมีอยู่ทุกที่ในตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจะมีเซฟ หากเราเปิดเครื่องสแกนนี้เนี่ย มันก็จะขึ้นใน map ครับว่าตรงไหนที่มีเซฟอยู่นะครับ เพราะว่ามันจะสุ่มให้นะครับทุกคน เนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันจะมีให้เลยครับ ถ้าเราเปิดเครื่องสแกนเนี่ย
เอาเลยนะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่
มันจะสุ่มให้ว่ามันจะ drop ให้ตรงไหน เพราะตู้คอนเทนเนอร์มีหลายจุด
ตอนนี้เนี่ย airdrop อีกลูกหนึ่งเนี่ยก็ได้หล่นลงมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปเปิด airdrop ลูกนี้กันเผื่อได้ของแดงครับคุณดูไป
ได้ไปสองคนเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันต้องมีตายแล้ว เวลากระป๋อง
เฮ้ยเฮียสิงโตออก
เฮ้ย เร็วเร็วเก็บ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 
มีของต้องเหลืออยู่
สุดยอดครับได้แล้วครับ1ชิ้นนะครับสิงโตนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเปิดเซฟฟรีด้านหน้านี้นะมันจะมีเซฟฟรีอยู่ครับทุกคนทางขึ้นเนี่ยมันเป็นเซฟ เวลานะเราไปลุ้นเซฟนี้กันอีกเซฟแล้วกันครับทุกคนไป
บนนี้มี safe ไอ้นั่นอยู่เว้ย save เวลาอยู่ตรงเนี้ย
ไปดิเก็บ อะไรเก็บฟรีพาไปดิ เอาตรงนี้เหรอ
ใช่นู่นข้างบนนู่นบ้านกระท่อมข้างบนอะออกตรงนี้
มีอะไรวะ เฮ้ยหกช่อง ป้าเฮ้ยสิงโตออกน้องเก็บเลย
จริงเหรอ
เออ มี safe ไหมน่ะมี safe ใช่ไหม
ดินไม่มีหรือเปล่าดิน เรียบร้อย
ไม่มีไหมออกเลยออกเลย
และมันออกอีก1ตัวครับทุกคนมันออกอีกแล้วสิงโตอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราไปออกกันเลยนะครับน้องตินเนี่ยไม่มีเซฟ6ช่องนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปถอนกำลังกันเลยดีกว่านะครับไป
จุดออก
ต้องรอกี่วีอะ
1 นาที 1 นาที 35
อยู่
10 วิแล้วพี่
อยู่ในรถนี้ไม่เอารถออกไปด้วยอ่ะ
เกมนี้ก็รอดปลอดภัยกันทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมเกมใหม่กันเลยดีกว่านะครับไป
อ๋อของแดงหมด
เรามากันในเกมใหม่นะครับเราเนี่ยจะขับรถไปตรงจุดไอ้เครื่องบินตกนะครับตรงนั้นเนี่ยก็จะมีเซฟให้2อันนะครับไปกันเลยดีกว่าทุกคน
อยู่ผมสแกนไปแล้ว หออยู่ฝั่งนี้นี่หว่า เดี๋ยวพี่ตี
เอ้ยเด่นมีคนอยู่ตรง safe หน้าเลย บอทปะ
พี่ได้ของแดงพี่ได้ของแดงได้ของแดง
อะ
ได้ของแดง
ของแดงอันไหนอันใหม่หรืออันเก่า
อันเก่าพี่อันเก่า
อ๋อ
เนี่ย
มี save ปะ ไม่มีอยู่แล้วติด
มีพี่
ไหน
เชี่ยไม่ตายว่ะ
<laughs>
น้องตินเนี่ยดวงดีอีกแล้วครับได้ของแดงอีกแล้วนะนี่เกม2นะคนดูนี่คือชิ้นที่ 2นะครับที่น้อง
อะไรนะพี่ มีพี่
เอ๊ะ
ตินได้นะตอนนี้เนี่ยก็มี
เอารถมาดิ
คนอยู่นะครับ
รถพี่
เอาพี่
วันเราไปจัดการคนดีกว่า
พังอ่ะ
เหมือนโมซินมั้ง จริงวะละ
เฮ้ยมันยิงมาเหรอ
เออ
หลบไว้หลบไว้
ขับไปเลยน้องขับไปไหนไปเลยไปเลย ติน ตรงนี้ก็แอบ
ที่รถไปดีกว่า
เฮ้ยย้อยหมดเลยอะโดนแต่แขนอะมันอยู่หลังหินอยู่ที่หนึ่งอะ เออบนตามิกอะตัวนั้นอะตัวสไนอะลองเลย เฮ้ยเอ้ย มีสองตัว
ปาตะมก
เฮ้ยมีรถมา
มาขับรถหนีแล้ว
เฮ้ยมันหนีไปงูนแล้ว
รถมันจะระเบิดรถมันจะระเบิดแล้ว ตายมึงตายแน่ ตาย <laughs> มันตายโหงแล้วมันตายโหงสองตัวเลย
หลังเต็นท์ใครอะ
รถคันนี้เนี่ยน่าจะโดนระเบิดผมพอดีนะครับเพราะว่าผมปาดักหน้าไว้นะก็เรียบร้อยรถระเบิดตุยทั้งคู่
บอทหรือคนนะ
เออ
อ๋อ
เอา
แกตาย
ใช่ มีคนอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เราเอาโมซินเนี่ยไปส่องนะครับว่าตรงใกล้ airdrop เนี่ยพี่แบงค์เนี่ยตุยไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยต้องไปช่วยเจนะครับ
มันอยู่ไหนเจมันตายแล้วเหรอ
มันคนละที่กัน
คนละตี้นะ มันอยู่เขาทราย
อันนี้มันอยู่ซ้ายถ้ามันยังอยู่
เนี่ยมีเสียงรถหน้าผม เอ้ย ไปไหน
เฮ้ย
มากับกูเลยไอ้เหี้ยมึงมาดิ
แต่รถมันล้มรถมันล้ม รถที่นี่หว่า
ตาย
อีกตัว
โอ้ <laughs> กระเด็น
ไม่ตาย
ตายแล้วตายแล้ว
จะตามอะไร
<laughs> ตายยกคันเลย
อีกตัว
ชองด้วย
เก็บของกันดีกว่าครับทุกคนไป ตอนนี้เนี่ยมีรถขับมาตรงปั๊มนะครับและตรงนั้นเนี่ยก็มีบอสบอยโลด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาส่องเขาก่อนนะแล้วถ้าเกิดว่าเขาไปเคลียร์บอสเนี่ยเราก็จะไปแจมนะ
เดี๋ยวลองไปส่องตรงนี้ ผมขับไปหาบอสอะ
ขับแล้วใช่ใช่มันจอดมันจอด
เดี๋ยวไปยิงตรงเนินก็ได้น่าได้อยู่
ตัวเดียว
เอาขับไปคนละคันนะ
เออมันจอดแล้วมันจอดแล้ว
จะมาได้ปะ
ขับไปเลยมันอยู่ตรงไอ้ในปั๊มเลยนะ
<laughs>
มันดักอยู่ข้างใน
อยู่ไหนวะชั้นสอง ฟอลโล่ยังไม่ตายอ่ะ
ใช่ใช่ นั่นน่ะ รอรอรอเผื่อมันโดนบอสยิงตาย
อืม
มันมาตัวเดียว
เดี๋ยวมาลองอ้อมดูนะ
เฮียมีรถมาอีกแล้ว มันเติมยาอยู่
ไม่อยู่ชั้นล่างชั้นบนนะ
ชั้นบนชั้นบน
เอา
แต่บอทก็มีอยู่นะข้างบนเมื่อกี้เนาะ เนี่ยปอเลโลตาย เนี่ยศพมันอยู่เนี่ยมันตายแล้ว
เอา
โดนระ
เห็นไหม
ตัวนี้เนี่ยตุยเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะเจ็บตรงที่ว่าปอเลโลเนี่ยลุมยิงเขานะเขามาเคลียร์คนเดียวเลยสุดจัดอะแล้วก็ศพบอสเนี่ยก็ต้องเป็นของผมไหมทุกคนเราเคลียร์ของบอสกันเลยครับ
มันโดนระเบิดอ่ะ อืม เก้าเลยนี่หว่า
โอ้บอเลโล ก็ดี เจก่อสี่
ได้ได้ได้
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง เก็บเลย โอเลโล เฮ้ย อันนี้คน อ้า มึงโด
<laughs> เจอกูโดน ปืนพกจริง
นจอห์นวิกไปดีไอ้เหี้ย
ตอนนี้เนี่ยก็ยิงตุยไปอีกตัวนะครับไม่รู้มาจากไหนนะไอ้บ่าวนี้นี่
เฮ้ย เอ้า เจ
เชี่ยไม่ได้ ลืมปิดประตูไม่รู้ตัวอะไรยิง เชี่ย
เอ้ย กระสุนมาซ้าย
ตอนนี้เนี่ยมีมือสไนยิงไอเจตุยแล้วครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเอา AXJ มาเล่นก่อนครับต้องหามันนะไม่ได้ไม่ได้อันตราย
โอ้ย เหี้ยยิงมาไกลนะเนี่ย
แกผมออกไปดูไหมอะ
ได้แต่ว่าผมรู้แล้วกระสุนมาทางไหนตรงขอบสันเขาฝั่งนี้
เอาชิบหายแล้ว กดผิด โอ้โห โทษดอกเมื่อกี้ผม ดูให้ไม่ได้ผมเผลอกดออกมา
ไม่เป็นไร
มันใช้ SVD ยิงมั้ง SVD เจาะห้าแล้วก็มี M14 อะข้างๆผมอะแต่ผม
เฮ้ย เห็นแล้ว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 
อ่า
รอก่อนแขนละ ตอนนี้นาทีเสียงเป็นเสียงตายอยู่ ไอ้เหี้ยไม่โดนเย็ดเป็ด ไอ้จุด จุดออกอยู่ไหนอยู่ตรงนู้นตรงนี้แล้วก็สุดโน่น
ตอนนี้เนี่ยผมจะออกเลยก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่าเราก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องเอาเขาให้จบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะขับรถไปหาเขาเองนะครับ
รู้ละไปหาแม่งเลยดีกว่า เออเราก็เก็บของออกได้นี่หว่าเรามีรถ
เนี่ยฝากของผมด้วย
ได้
อุ้ย ผมว่าอยู่มันต้องปิดประตูแต่ผม
มาแล้วมาแล้ว
ไอตอนนั้นอะดีอืม ลองด้วย
อ๋อมันกดออก
ก็คือมันยิงผมมันจะออกอะนะ มันขับรถหนีหรือว่าอะไรอะ
อุ้ย
อ่ะ
จะยิงอีกตัวดันมีตัวซ้ายอยู่บนเขาอีกโอ้โหยอมเลยครับแมปเมืองนี่สไนโคตรเยอะครับทุกคนเรียบร้อยผมก็หลับไปครับ
เหี้ยละซ้ายมีอีกโอ้
AXJ ตกจบเลย
มึงมาจากไหนอีกนี่ซ้ายนี่ ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับการหาของแดงในแมปเหมืองนั่นเองนะครับก็ผมเนี่ยได้มา1ชิ้นน้องตินเนี่ยได้2ชิ้น2เกมนะครับผมดวงดีจ้าทุกคนก็ใครเนี่ยอยากจะมาเล่นแมปเหมืองเนี่ยผมก็แนะนำมาได้นะครับพารถมาด้วยนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเกิดตรงที่ไม่ใช่มีรถอยู่นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำเอารถมาด้วยนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยจบไปแล้วขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบาย
อ่า